ครับอีกต้นหนึ่ง อืด หมากก็บ่สมบูรณ์ไปเลยครับพี่น้อง โคนก็เริ่มใหญ่แต่ว่าหมากบ่บ่ดกหมากน้อยๆ บ่สมต้น ครับปะประมาณนี้ พออยู่ข้างๆ พอตามมาย่ายเพิ่นปลูกปลูกพริกขางใส่ครับ ปลูกปลูกพริกใส่ พอได้ซุ่มเย็นอยู่ได้พี่น้อง มันหดปลูกพริก มันก็ไกลกันกัน มันก็ได้รับอานิสงส์อยู่ครับเพราะวันตอนนี้หน้าแล้งบ่มีน้ำ ก็อาศัยน้ำนี่แหละเพราะ น้ำ โซลาร์เซลล์ ดูดขึ้นมา ก็เลยได้มาหดหัวหดสวนครับก็ได้พ่อได้ปาล์มได้ซุ่มได้เย็นน้ำจักหน่อยครับแต่ว่าก็ยังบ่ถือว่าน้ำสมบูรณ์ครับพี่น้อง ก่อน ได้ต้นละบ่ บ่กี่ต้น ต้นละบ่กี่ อัน ขันละบ่กี่ขันบ่กี่คุ มันก็เลยบ่สมบูรณ์ปานใดถ้าน้ำดีน้ำถึงนี่โอ้ขี่สัตว์อยู่พี่น้อง แต่ว่ามันยังคุ้มแตกยอดให้เห็นอยู่ครับ ยอดสูงๆแตกยอดให้เห็นอยู่ มันก็อยากใหญ่ให้เฮาอยู่ดอก ครับ เนี่ย ตัวออกผูหลายก็มีได้พี่น้อง ตัวแม่อยู่ถ้าไล่เดียว อันนี้ออกเป็นผูก็มีหอดนา ใส่ปุ๋ยก็เลงปุ๋ยเขาก็หยิบออกแม่ให้เห็นปะ ครับ บ่เป็นว่าแต่ออกตัวหมากอย่างเดียวตัวผูก็หลายครับ ตัวผูออกหลายต้นที่มัน ปุ๋ยบ่หอดปุ๋ยบ่ถึง ครับแต่ต้นใหญ่อยู่แต่ว่ากับออกผูก็มี ครับผมตอนเช้าเช้า แดดกำลังกี่ขึ้นพี่น้อง แดดขึ้นมากกับฮ้อนในบาดนี่แดดจ้าได้ มาถ่ายไว้ตอนเช้าให้พี่น้องได้ส้มได้แย่ง สำหรับผู้อยากปลูกพอเป็นกำลังใจครับพี่น้อง